นี่เป็นฉัตรบูชา หรือว่า เป็นการบูชาตอนเช้า ประชาชนก็จะมาตั้งแต่ตีสี่นะครับ ได้นำกล้วยนำอ้อยนำผลไม้ สิ่งของมาวางไว้ที่ท่าสัสวเมธแล้วก็ท่าอสีท่าต่างๆที่มีทั้งหมด แปดสิบสี่ ท่า ก็จะมารอ บูชาเสร็จพอพระอาทิตย์ขึ้นเขาก็จะ สวดโอมสุริยเทพโอมสุริยเทพคือโอม บูชาต่อพระอาทิตย์ครับ ก็คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ พอพระอาทิตย์ขึ้นก็ประชาชนก็จะ โห่ร้องโอมสุริยเทพโอมสุริยเทพซึ่งเป็นเทพแห่ง แสง ที่ให้ความชีวิตให้ความสว่างไสว นะครับประชาชนก็จะได้ สวดอ้อนวอนจากนั้นก็จะพากัน ลงอาบน้ำนะครับอาบน้ำบูชาชำระ ซึ่ง เรา ก็ไม่สามารถที่จะไปอยู่ข้างบนได้นะครับก็ต้องนั่งเรือนั่งเรือไปเหมาเรือไป เพราะว่าไม่สามารถที่จะแหวกว่ายมหาชนเข้าไปในกลุ่มเขาได้ ซึ่ง ไปดูแล้วก็มีความสวยงามในการ หลากหลายการแต่งกายกางกายเขานะครับก็เป็นสี แดงสีเขียวสีอะไรมากมายที่ไปดูแล้วเออแปลกดีนะครับที่ ประชาชนเขาก็ให้ความ ใส่ใจในการ วันสำคัญที่จะประชาชนจะได้ไปบูชาก็จะมีผ้าใหม่ๆเปลี่ยนผ้าใหม่ๆครับส่วน ประชาชนทั้งหลายก็ให้ความสำคัญต่องานนี้นะเพราะว่าตอน ตอนเย็นเขาก็บูชาไปครั้งหนึ่งแล้วแต่ตอนเช้าก็มีอีกรอบหนึ่งนะครับก็คือช่วงพระอาทิตย์ขึ้น เอาไปตั้งแต่ตีเช้าแต่เช้าครับพากันไปบูชาสักการะ เป็นงานที่ยิ่งใหญ่นะครับจากนั้นก็จะได้ นำ สิ่งของที่ตัวเองได้ไปบูชาพระแม่คงคาบูชาพระอาทิตย์เสร็จก็จะได้ นำมาเพื่อจะให้ ครอบครัวได้ อยู่ได้กิน อย่างมีความสุขถือว่าเป็น เครื่องมงคลสิริมงคลที่ไปบูชาเทพเจ้าไปบูชาพระแม่คงคา ซึ่งให้ความ ศรัทธาให้ความเชื่อให้ชีวิตที่ร่มเย็นเป็นสุข อันนั้นก็ถือว่าเป็น งานบูชาที่ยิ่งใหญ่นะครับของ ชาวอินเดียก็จะมีทั่วไปนะครับแล้วก็ ที่พาราณสีนี่ก็ มากมายมหาศาลนะครับก็คนก็หลายแสนนะครับ ถือว่าเป็นงานที่ สำคัญก็จะมีเดือนมีเดือนพฤศจิกานะครับเดือนพฤศจิกาประมาณ มันหลังจากงานดิวาลีดิวาลีไป เอองาน ทีปาวาลีทีปาวาลีหลังจากงานฉัตรบูชาไปก็จะเป็น ทีปาวาลีก็คือลอยกระทงเขานะครับแต่ว่างานฉัตรบูชานี่ก็จะมาก่อน หลังจากนั้นก็จะเป็น ทีปาวาลีก็คือลอยกระทงนั่นเองครับ ฉะนั้นก็ที่ว่างานนี้เป็นงานยิ่งใหญ่กว่าวันลอยกระทงนะครับ อันนั้นก็ เป็นบูชาพระแม่คงคาแต่อันนี้ก็เป็นบูชา ธาตุทั้งสี่คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ซึ่งยิ่งใหญ่ ต่อประชาชนชาวภารตะนะครับแล้วเราเป็น คนต่างชาติก็ไปดูไปเห็นพิธีกรรมพิธีการ ในส่วนนี้ เพื่อจะได้มาบอกต่อให้ทุกท่านได้รู้และได้เข้าใจ